สวัสดีครับ มีคนขอข่าวพม่ามานะครับ แอดมินก็ติดตามข่าวมาตลอดแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนี้มากนัก ช่วงนี้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมีความหวังมากขึ้นจากปฏิบัติการ 1027 ของตะอาง โกก้าง แล้วก็อาระกัน ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับ แล้วก็มาบวกกับรัฐกะยากับกะเหรี่ยง ซึ่งสามารถยึดพื้นที่ของทหารพม่าได้ ทางตะวันตกรัฐชินก็มีการปะทะจนหลายคนเนี่ยพูดถึงการล่มสลายของรัฐบาลทหารพม่า ซึ่งแอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าเร็วไปที่จะพูดแบบนั้น ต้องยอมรับว่าทหารพม่าเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งในเมืองหลวงเนปิดอนะครับ มีการวิเคราะห์ว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะบุกยึดเมืองหลวงของพม่ายอมรับว่ามันเป็นความหวังที่เห็นแสงสว่างขึ้นมาจริงๆ แต่แอดมินก็ได้วิเคราะห์ไปแบบตรงๆว่ายากนะครับ ตะอางโกกั้งแล้วก็อาระกันเนี่ยรบในพื้นที่ ซึ่งก็อยู่ในรัฐฉานทางตอนเหนือ ซึ่งอยู่ไกลจากเนปิดอเมืองหลวงของพม่า ไม่มาบุกเมืองหลวงนี้อยู่แล้วนะครับ อันดับแรกต้องเข้าใจความต้องการของ 3 กลุ่มนี้ก่อน โดยพื้นฐานแล้วนะครับ 3 กลุ่มนี้ต้องการเขตปกครองตนเองพิเศษในพื้นที่นี้เท่านั้น ไม่ได้มาสนใจสหพันธรัฐอะไร แล้วต้องพูดตามตรงว่าทุกกลุ่มในพม่าเนี่ยต้องการเขตปกครองตนเอง โดยเฉพาะกลุ่มทางตอนเหนือนะครับ ซึ่งมีพื้นที่อยู่ใกล้หรือว่าติดกับจีน มูลค่าทางการค้านี่มันสูงมาก ถ้าปกครองตนเองได้ก็จะได้ผลประโยชน์มหาศาล เช่นเดียวกับว้าแล้วก็เมืองลานะครับ อันนี้อธิบายเพิ่มเติม ว้าแล้วก็เมืองลาเนี่ยเป็น2กลุ่มนะครับ ที่พม่ายอมให้เป็นเขตพิเศษปกครองตนเอง มีกฎหมายของตนเอง บริหารเอง พม่าไม่เข้าไปยุ่ง แต่ว่าอยู่ภายใต้พม่าตามกฎหมายระหว่างประเทศ ถือว่าว้าแล้วก็เมืองลาเนี่ยบรรลุแล้วนะครับ อยู่กันแบบสบาย กลุ่มอื่นแถวนั้นก็ต้องการแบบนี้ โดยเฉพาะคะฉิ่น โกกั้ง ตะอาง รวมถึงรัฐชานเหนือด้วยนะครับ เป็นที่รู้กันว่าจีนเนี่ยมีส่วนช่วยเหลือชาติพันธุ์ทางตอนเหนือนี้อยู่แล้ว และความต้องการแบบนี้มันทำให้รบในพื้นที่ไม่เกี่ยวกับ NUG หรือว่ารัฐบาลคู่ขนานขององซานซูจี แล้วก็เป็นไปตามที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าตะอางโกกั้งและก็อาระกันเนี่ยไม่มาบุกเมืองหลวงของพม่านี้อยู่แล้วนะครับ และพม่าจะเสนอผลประโยชน์ให้มันเป็นสูตรของพม่าอยู่แล้ว ล่าสุดมีข่าวว่าตะอางโกกั้งและก็อาระกันเนี่ยหยุดยิงแล้วนะครับ หลังจากที่พม่าให้จีนเนี่ยมาช่วยเจรจารอดูว่าพม่าจะให้อะไรกับ3กลุ่มนี้ จะถึงขั้นให้เป็นเขตปกครองตนเองไหม หรือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไหม ต้องรอดูนะครับ ตอนนี้เหลือแต่กะเหรี่ยงเท่านั้นที่ยังสู้กับพม่า และการที่กะเหรี่ยงจะบุกยึดเนปิดอมันก็ไม่ง่าย แอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้ว กะเหรี่ยงนี้ไม่ไปแน่นะครับ กะเหรี่ยงต้องการกอทูเล ก็คือแผ่นดินของกะเหรี่ยง ซึ่งพม่าให้ได้ยากมาก หลายเหตุผลที่พม่าไม่ยอมกะเหรี่ยงนะครับ และพื้นที่กะเหรี่ยงก็ไม่ชัดเจน ทับซ้อนเยอะ ไปทับกับมอญบ้าง ทับกับกะยาบ้าง ทับกับพะโคบ้าง ซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่มาถึงทุกวันนี้ เราก็ไม่รู้ว่า KNU หรือว่าองค์กรของกะเหรี่ยงเนี่ยต้องการแผ่นดินไปถึงไหนอย่างไรนะครับ และตอนนี้กะเหรี่ยงนี้ต้องการอะไร อยากเป็นสหพันธรัฐ อยากเป็นประเทศ หรือว่าเป็นเขตปกครองพิเศษกะเหรี่ยงดูเหมือนจะคุยกันภายในนี่ยังไม่จบนะครับ แต่ว่ารบกับพม่านี่ไปก่อน เราต้องรอดูว่ากะเหรี่ยงนี่จะไปถึงไหนเอาอย่างไร ถ้าพม่ามาขอเจรจานะครับ หลายคนอยากทราบเรื่องรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึก ซึ่งก็เงียบแล้วก็เงียบมาตั้งแต่ทีแรก ความต้องการของรัฐฉานใต้คือสหพันธรัฐนะครับ ต้องการดูแลรัฐฉานทั้งหมด แต่ว่าติดตรงที่รัฐฉานเนี่ยมีหลายกลุ่ม ยังคุยกันไม่เสร็จภายในนี้เช่นกันนะครับ มันก็เลยเงียบดูท่าทีก่อน แล้วก็ดูมา 2 ปีกว่าจะ 3 ปีแล้วนะครับ เอาตรงรัฐฉานเนี่ยยุ่งสุดในพม่า มาแบบนี้มินอองไลได้หายใจโล่งขึ้นนิดหน่อยในช่วงนี้นะครับ